สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ ไปครับเราไปดูกันครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ตอนนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับกำลังสูบน้ำนะครับ วันนี้เราจะไปแจกน้ำให้กับประชาชนนะครับ ที่ประสบภัยแล้งกันนะครับ แล้วก็เราจะเอาน้ำเนี่ยครับไปช่วยทางด้านอุปโภคการใช้สอยกันนะครับ ส่วนจะเป็นหมู่บ้านอะไรไปดูกันเลยครับ
ครับผมดวงศรีน้อยหมอครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีดอนมูลนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของนพค35ทหารพัฒนาครับได้เอาน้ำมาเติมให้กับ พี่น้องชาวบ้านหมู่ที่ 7 บ้านดอยสะโง้ ซึ่งขาดแคลนน้ำมาเป็นเดือนแล้วนะครับ เพราะว่าดอยสะโง้นี้มีประปาผิวดินนะครับ ไม่มีประปาใต้ดิน ขาดแคลนน้ำทุกปีนะครับลำพังแค่รถบรรเทาสาธารณภัยของอบต ก็ไม่พอเพียง เลยขอความสนับสนุนจากนพค35นะครับที่ ได้ให้การสนับสนุนน้ำในครั้งนี้นะครับ ซึ่งในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีดอนมูลและพี่น้องหมู่7นะครับก็ขอกราบขอบคุณทางหน่วยงานนพค35เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ท่านได้ที่ให้ความกรุณาในครั้งนี้ครับผม
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม